เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าเซนิสึ8ดาวกันนะ แต่ก่อนอื่น ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Demon Slayer Tower Defense กันอีกแล้วนะ เย่ก็โอเคนะ เราต้องขอบอกไว้ก่อนเนาะว่าถ้าสมมุติคลิปเนี้ยเรามีเสียงพูดที่แปลกๆ หรือว่าคำพูดคำจาเราแปลกๆ หรือว่าดูสับสนอะไรก็ต้องขอกราบอภัยจริงๆเนาะเพราะว่าในขณะที่เราอัดคลิปอยู่เนี่ยเราไม่สบายนะซึ่ง ตอนเนี้ย <laughs> ค่อนข้างที่จะเจ็บคอมากๆเว้ย เป็นมา3วันแล้วนะไม่หายสักทีนะไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะแต่ว่านั่นแหละก็ถือว่าดีขึ้นนะ แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่เจ็บคอแล้วนะก็เสียงอาจจะแปลกๆ2คลิปเนาะก็จะเป็นคลิปนี้กับอีกคลิปหนึ่งนะ ซึ่งเราน่าจะได้โพสต์ลงไปในหน้าชุมชนก่อนที่จะลงคลิปหลักแล้วนะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะ ก็อย่างที่เราเกริ่นไปต้นคลิปนะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้าเซนิสึ8ดาวกันนั่นเองนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีเลยนะที่เกมมันทำการอัพตัวละครเข้ามาเร็วนะเพราะว่าเราทำทันจิโร่ไปไม่แน่ใจนะว่ากี่วันเนาะแล้วก็แป๊บๆมาก็มีเซนิสึ8ดาว add เข้ามาแล้วนั่นเองนะ ซึ่งถือว่าดีนะ แล้วก็ตอนนี้คนเล่นเกมนี้ถือว่าค่อนข้างสูงมากเลยนะ เกือบ 3,000 ต่อวันน่ะถือว่าเจ๋งมากเลยนะถ้าเกมนี้กลับมาอัปเดตยังไงคนก็กลับมาเล่นเว้ย กูคนนึงก็กลับมาเล่นเหมือนกันนะก็โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเจ้าเซนิสึ8ดาวกันดีกว่าเนาะ โดยก่อนอื่นเนี่ยเราต้องไป craft เจ้าเซนิสึร่างย่านเลิงลมมาก่อนนะ ก็จะเป็น6ดาวนะ ก็ให้เรามาที่ summon นะ แล้วก็มาตรงข้างๆข้างซ้ายนะ นี่ก็จะเป็นเจ้าเซนซุโกะนั่นเองนะ โดยการ craft มันก็จะใช้ตัวประมาณนี้นะ ใช้เซนิสึทุกกระบวนท่านะ แล้วก็บวกอุซุย6ดาวเนาะ ก็จะได้เป็นเซนซุโกะนั่นเองนะ แล้วก็หลังจากที่เราได้ทำการได้เจ้าเซนซุโกะมาแล้วเนี่ย ก็ให้เราไปทำการ นี่ก็คือการมาอัปเกรดเป็น7ดาวเนาะ นี่ตัวนี้เลย ก็ฟาร์มคิวให้ครบ 15,000เนาะ แล้วก็เอาเซนซุโกะมาครับเป็น7ดาวนั่นเองนะ ใช้เพชร 1,000 เนาะ พอได้เป็น7ดาวแล้วใช่ไหม ก็ให้เราทำการไปที่แท่นของเจ้าเซนิสึ8ดาวเนาะ ตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วก็กด evo ไปเลยนะ ซึ่งมันจำกัด evo แค่1ครั้งนะ เราไม่แน่ใจเนาะว่ามันสามารถใส่ได้มากกว่า1ตัวหรือเปล่านะ คือถ้าสมมติว่าใส่ได้มากกว่า1ตัวก็ไปหาซื้อมาใส่เอาละกันเนาะ แบบซื้อตัวละครไม่ก็สร้าง ID หลายๆ ID แล้วก็ทำเอานะ เดี๋ยวเรามาดู stat กันหน่อยละกันเนาะ โดย stat ของเจ้าเซนิสึก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราทำการปั้นเลเวลเป็นที่เลเวล100เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ craft เป็น rainbow แล้วเรียบร้อยเนาะโดย stat คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมี skill เป็น Endless Main Field นั่นเองนะโดยอัพตันเนี่ย damage แม่งล่อไป2 ล้านเลยนะโคตรสุดนะแต่เราไม่แน่ใจเนาะว่า skill มันจะตีหมู่ไหมเพราะว่า damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะ แล้วก็ที่เห็นได้ชัดเลยคือเลือดมันอะน้อยกว่าทันจิโร่นะเลือดต้นทันจิโร่มัน 52,000 เนาะแล้วก็เซนิสึมันแค่ 39,000 นะไม่ถึง 40,000 ด้วยซ้ำนะ คือเราก็ไม่ได้อัพเรื่องอ๋อ HP มัน 18% นะไม่แปลกที่มันจะเยอะกว่านะซึ่งเซนิสึก็สามารถอัพ stat ได้เหมือนกันนะแต่เรายังไม่ได้ลงนะ ก็โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูเกมเลยละกันเนาะว่าเจ้าเซนิสึ8ดาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้าเซนิสึ8ดาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันนะมาสำหรับโมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะไม่ต้องพูดถึงหรอกเรื่องหน้าตาตัดทิ้งไปเหอะเพราะว่าหน้ามันเป็นอสูรอีกแล้วนะคือกูตัดคะแนนข้อนี้ทิ้งแน่นอนนะ เพราะว่าทันจิโร่อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูเลย ทันจิโร่มันหน้ายังไม่เห็นเป็นอสูรเลยอ่ะคือทันจิโร่น่าจะใช้ UGC มั้งไม่แน่ใจนะแต่คือทันจิโร่มันใช้ UGC ได้อ่ะแล้วทำไมเซนิสึมึงไม่ใช้ UGC ด้วยวะ พอหน้ามันเป็นอสูรแบบเนี้ยแล้วมันไม่เท่นะ คือดูในโปรไฟล์ไอคอนอ่ะมันเท่นะเว้ยแต่พอแบบเอามาวางจริงๆแล้วหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่เท่เลยนะ ก็เดี๋ยวขายเจ้าทันจิโร่ทิ้งก่อนปุ๊บโอเคแล้วก็กลับมาโฟกัสที่เซนิสึต่อแต่ถ้าสมมุติว่าเราตัดเรื่องหน้าทิ้งไปนะโดยรวมโมเดลก็ถือว่าเท่ดีนะมีสายฟ้ารอบตัวนะโดยเฉพาะสายฟ้าที่เป็นเส้นๆเนี่ยที่มันเป็นเส้นขาวๆแล้วมันวิ่งวิ่งรอบตัวเนี่ยอันนี้คือเท่มากเลยนะ แล้วก็ส่วนท่า pose เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เนาะเพราะว่าเซนิสึท่า pose น่าจะก้มแบบก้มหัวจมดินเลยนะแบบ แบบหัวจมดินอ่ะเหมือนในออซา ประมาณนั้นนะแล้วก็เรื่องของทรงผมมันก็อาจจะดูแปลกๆสักนิดนึงนะคือเราไม่แน่ใจนะว่ามันอ้างอิงจากภาคไอ้นี่หรือเปล่าภาคการฝึกฝนนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูนะ ก็โดยรวมถือว่าโมเดลทำออกมาได้ดีอยู่นะดีอยู่นะไม่ได้แปลว่าดีนะเพราะว่ามันติดแค่เรื่องของใบหน้าเฉยๆนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของท่าโจมตีกันต่อแล้วกันนะก็โอเคนะสำหรับค่าวางของเจ้าเซนิสึก็อยู่ที่ 10,000 นะก็เดี๋ยววางกันเลย ตูม สำหรับ damage ต้นของเจ้าเซนิสึเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 สิ 83,440 เนาะระยะอยู่ที่ 15 SPA หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 10 วิส่วน skill Endless Minefield เนี่ยก็ damage ต้นจะอยู่ที่ประมาณ 955,984 เนาะส่วน cooldown skill เนี่ยอยู่ที่ 24 นั่นเองนะ จากที่เห็นนะเหมือนการโจมตีจะเป็นแบบซิงเกิลนะก็นั่นแหละไม่ผิดคาดนะ skill มัน damage ค่อนข้างที่จะแรงก็ไม่แปลกนะที่มันจะเป็นซิงเกิลนะเพราะว่าถ้าเป็น AOE มันก็จะโกงเกินนะลงทัวร์นาเมนต์มันเลยนะถ้าเป็น AOE อ่ะ ซึ่งการโจมตีธรรมดา ไหนดูสิ ก็เหมือนจะเป็นการฟันอะไรไม่รู้ออกไปเนาะแล้วก็จะเหมือนเป็นเงาตัวเองพุ่งออกไปข้างหน้านะ ไหนดู skill นี้แวบๆเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้เดี๋ยวเคลียร์มอนก่อน เกนยะ โอ้เกนยะเคลียร์ดีมาก เดี๋ยวดิ ประมาณนี้ก็จะเป็นการแบบฟันดาบไปเนาะแล้วก็จะเหมือนมีเงาตัวเองพุ่งตามไปนะ เดี๋ยวดู skill นี่ skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะ รวมสายฟ้า6ทิศเนาะแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะน่าจะเป็น skill ในภาคย่านเริงลมปะ ตอนที่มันสู้กับดาคีอ่ะจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ เนี่ยถ้าโจมตีธรรมดาก็จะเป็นประมาณนี้นะฟันแล้วก็จะมีเงาตัวเองพุ่งไปข้างหน้าเนาะแต่มันตีเป็นซิงเกิลนะอันนี้คือข้อเสียนะ อาจจะไม่ใช่ตัวที่ดีในต้นเกมนะมันอาจจะเป็นตัวประมาณว่าเอาไว้ฆ่าตัวละครที่เลือดเยอะๆซะมากกว่านะ ทันจิโร่มันยังตีเป็น AOE นะมาถึงเรื่องของ skill อะเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย 16,000 25,000 โอเคขั้นต่อไป 35,000 ก็น่าจะราคาพอๆกันเนาะ แล้วก็ที่สำคัญน่ะพี่แก bug ด้วยเว้ยดูตรงพื้นดิเห็นปะ แผ่นเทาๆเนี่ยแล้วก็มีไอ้วงๆเนี่ยอันนี้น่าจะ bug เนาะเพราะว่า ตัวเกนยะก็ได้เกนยะยังไม่ bug เลยนะ แต่ว่าเซนิสึ bug โอ้โหเซนิสึเป็นลูกเมียน้อยหรือเปล่าข้อนี้10คะแนน <laughs> เดี๋ยววางทันจิโร่ทันจิโร่ก็ไม่ bug นะ ไม่รู้ว่ะแต่ที่แน่ๆเซนิสึวงค่อนข้างกว้างนะเห็นปะ วงตอนนี้อัพขั้นที่3นะวงประมาณ25เนาะแต่ติดแค่อย่างเดียวคือมันตีเป็นซิงเกิลแค่นั้นแหละ ถ้าไม่เอาไว้เล่นกับบอสจริงๆน่าจะแบบไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ไหนดู skill ทีสิ ปูมประมาณนี้ skill สวยดีนะแต่ว่า ใช้งานจริงอาจจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่ skill ค่อนข้างสวยดีเนาะ ก็เดี๋ยวรออัพขั้น 35,000 แล้วกันมา 35,000 ตูม ก็ความแตกต่างไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะถึงเอฟเฟกต์ skill มันจะอลังการมากมายเนาะแต่ว่าไออสูรกองเนี้ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะลองเทียบเดี๋ยวลองเอาเกนยะมาเกนยะยิงทีเดียวหายหมดอ่ะเดี๋ยวดู ปึ๊บ เรียบร้อยเกลี้ยง เซนิสึกู skill เป็นร้อยกว่ารอบอ่ะไม่หายสักที <laughs> ไป อีกสักทีนะ skill แต่ยอมรับนะว่า skill สวยดีนะ ตูมแต่ไม่อลังการเท่าไหร่เนาะ เจ้าทันจิโร่อะอลังการกว่านี่เดี๋ยวให้ดูเลย เนี่ยแม้แต่การฟันของพี่แกก็ยังดูอลังการกว่านะเดี๋ยวรอดู skill แล้วกันเนาะ โอ้ดู เท่ซะเปล่าอ่ะ ไม่หายหมดนะ อย่างน้อยอะถ้าสมมติ skill มัน chain เหมือนกับร่าง7ดาวมันก็จะเก่งกว่านี้หน่อยนะสงสัยเขากลัวมันเก่งเกินหน้าเกินตาทันจิโร่มั้งไม่รู้ว่ะ มาทันจิโร่ skill หน่อยสิ หมุนทีเดียวหายจักรวาลอ่ะเดี๋ยวดู นี่โอ้โหดูความสวยงาม ไฟน้ำคามิงากุระ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าเซนิสึนะอาจจะยังไม่ได้เก่งหรือว่าเฟี้ยวอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าโดยรวมเอฟเฟกต์ skill สวยดีนะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าเซนิสึ8ดาวนะ ก็อย่างที่เราคอมเมนต์ไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ คือ มันเล่นยากนะตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่าจะปั้นเซนิสึมาเพื่อแบกนะ เก็บความคิดนั้นไปก่อนเลย เซนิสึไม่ใช่ตัวที่ตี AOE ทั้ง skill และการโจมตีธรรมดา เพราะฉะนั้นเอาไปเล่นจริงอาจจะค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็เป็นตัวที่ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะทำ8ดาวตัวแรกนะ แนะนำให้ทำเจ้าทันจิโร่ก่อน ทันจิโร่มันดีนะ ถึงแม้ว่าตีธรรมดาจะเป็นซิงเกิล แต่ว่า skill มันยังเป็น AOE นะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีอิโนสุเกะ8ดาวนะ เพราะฉะนั้นไป craft 7ดาวรอได้เลยนะ น่าจะทำเหมือนเซนิสึแหละ เพราะว่าถ้าไออิโนสุเกะก็ไม่มีร่างอื่นแล้วนะเนี่ยก็น่าจะเป็นร่างนี้นะ เอาเลยไหม นี่เลย เอาเลย รออะไรอ่ะ เตรียมพร้อมไว้นะ เพราะว่าน่าจะอัพในอีกไม่นานนะ แล้วก็เซนิสึสามารถ train ได้นะ อย่างที่บอกไปนะ ถ้ามีเวลามากพอนะ เดี๋ยวเราจะมาปั้น stat เนี่ยให้เต็ม 100% ทุกช่องเลยนะ ทั้ง 2 ตัวเลยนะ แล้วก็จะมาลองเทียบดูอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าความแตกต่างมันมีมากน้อยขนาดไหนนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกันว่าจะเป็นไรนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บาย.